รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับน้องมาย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ อาหลานค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะมาท่องเที่ยว ตอนนี้เราก็อยู่อีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ที่ภาคใต้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ศาสนสถานสำคัญซึ่งหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยและของจังหวัดภาคใต้ เป็นสถาปัตยกรรมยุคศรีวิชัย สถาปัตยกรรมมาลายูที่เกี่ยว เชื่อมโยงอินเดียด้วย
ค่ะ
เกิดขึ้นที่นี่ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ที่ทางรายการเราจะเอ่ยถึงกล่าวถึงแล้วพาท่านไปจุดต่างๆนั้นคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแต่เราจะพามาที่นี่ว่าพระองค์ท่านนั้นเกี่ยวพันกับสถานที่นี้อย่างไรจังหวัดนี้อย่างไรท่านผู้ชมครับหลานไม้
ค่ะ
ตามเราไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาครบถ้วนเลยนะ
ะ
ยินดีต้อนรับ
โอ้โหนี่
สู่เมืองนครศรีธรรมราช
ท่าน ไกด์กิติมศักดิ์ครับ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ท่านคนที่นี่ไปเที่ยวไปชมในเส้นทางประวัติศาสตร์ผมเชื่อว่าหลายท่านจะไม่ทราบ
มานครศรีธรรมราชต้องมาไหว้พระธาตุ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่วัดพระธาตุเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่ความเป็นมาของพุทธศาสนานะครับย้อนอดีตไปหลายพันปีตั้งแต่ สมัยลังกาวงศ์แต่ก่อนอื่นต้องไปไหว้พระเจ้าตากก่อน
โอเคเลยครับโอ้โห
นะ
เดี๋ยวท่านผู้จัดการจะพาผมไปไหน
เข้าไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ
ข้างในเนี่ยเหรอครับ
นะครับครับอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ ท่านสิงห์ชัยเห็นไหมครับปลียอดพระธาตุ ทองคำ และทองคำที่มาสร้างพระธาตุเนี่ยมาจากทั่วสารทิศเลย แล้วก็อย่างบางที่เนี่ยก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ที่นี่ก็เป็นชายหาดนะเป็นหาดทรายแก้วนะ
อ๋อ
เป็นริมทะเล นะครับแล้วค่อยๆมันตื้นขึ้นทีหลังเนี่ย แล้วก็ตอนที่สร้างพระธาตุเนี่ยหลายเมืองที่แบบล่องเรือมามารู้ว่าสร้างพระธาตุเสร็จแล้วเนี่ย ทั้งแบบเพชรนินจินดาทองคำเนี่ยอย่างแถวบ้านผมเนี่ยที่ถ้ำพันนาราเนี่ยก็ จะมี วัดถ้ำทอง ถ้ำทองคือข้างในเนี่ยเขาเชื่อว่ามีทอง นะครับแต่เขาเคย ขุดไปแล้วก็ไปเจอพระเจอพระโบราณเยอะมากเลย เขาบอกว่างั้นความตั้งใจก็คือว่าจะเอามาร่วมกับสร้างพระธาตุแต่รู้ว่าพระธาตุเสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่นั่นเขาฝัง แล้วก็ขุดเจอตอนหลังเนี่ย มีชาวบ้านเอาไปเนี่ยต้องเอากลับมาคืนหมดเลย คือครูบาอาจารย์สอน ว่าเวลาเรามาไหว้พระธาตุเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะมาขอนะ แต่จริงๆเราต้องมาอุทิศบุญมาอุทิศบุญ พระธาตุถ้าเป็น สูงสุดคือการรำลึกถึงพระคุณ ของพระพุทธเจ้า พระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณเนี่ย สูงสุดของความเป็นพุทธศาสนาเนี่ย เราไปขอเนี่ย ขอให้โลกให้โชคให้ลาภเนี่ยมันเป็นความสำเร็จทางโลกนะ <laughs> แล้วความสำเร็จทางโลกเนี่ยมันนำไปสู่การสร้างกิเลสนะ ไม่ใช่การลดกิเลสเพราะฉะนั้นเวลาเรามาไหว้เนี่ยนะเราต้องอธิษฐานจิตถึงเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน
อาจมีต้นทุนทางวัฒนธรรมบนดินแดนที่มั่งคั่งไปด้วยมรดกแห่งอารยธรรมมากมาย แต่หนึ่งในต้นทุนที่มีคุณค่าต่อจิตใจ คือต้นทุนทางด้านประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เกิดจากความเชื่อความศรัทธาผ่านคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายาย นับจากพระบาทแรกที่เหยียบแผ่นดินเมืองนครศรีธรรมราช จวบวาระสุดท้ายแห่งองค์มหาราชแห่งผืนแผ่นดินไทยค่ะ
ก็ประมาณปีพศ สองสามหนึ่งศูนย์ ตามที่เราได้ศึกษาตามประวัติศาสตร์ว่ากรุงศรีอยุธยานั้นได้แตกเพราะว่ามีสงครามกับพม่า หลังจากนั้นก็มีวีรบุรุษท่านหนึ่งชื่อว่านายศิลป์หรือว่าหลวง ยกกระบัดเมืองตากได้กอบกู้เอกราชเพราะอย่าลืมว่าหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ยท่านโยมท่านทั้งหลายบ้านเมืองของเราเนี่ยกระจัดกระจายเป็นเสี่ยง คำว่าเป็นเสี่ยงเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าเราหลับตาแล้วนึกถึงแผ่นดินไทยภาคใต้ก็ภาคใต้ภาคเหนือก็ภาคเหนือภาคกลางก็ภาคกลางล้วนแต่มีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกันแม้กระทั่งบ้านเมืองก็เหมือนกันอาจจะมีเป็นก๊กเป็นเหล่าที่มี ความเป็นแข็งข้อกันไม่เป็นปึกแผ่นกันไม่สมัครสมานสามัคคีกัน ก็มีก๊กต่างๆที่แข็งเมืองขึ้น
แล้วก็เสด็จออกมาจากกรุงธนบุรีเมื่อเดือนสิงหาคม แต่ในพงศาวดารไม่ได้ระบุ วันเดือนปีที่ชัดเจนนะคะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็เลยยกทัพมาปราบก๊กนครศรีธรรมราชในปีพศสองสามหนึ่งสอง
ด้วยเรือนะคะ ขบวนพยุหยาตราทางชลมาศ ชื่อเรือสุวรรณพิชัยนาวานะคะ
สมเด็จพระเจ้าตากสิน กรีธาทัพมาตีหัวเมืองนคร ในปี สองพันสามร้อยสิบสอง ซึ่ง เดินทางมาถึงเมืองนครในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันสามร้อยสิบสอง ก็มาขึ้นที่ ท่าน้ำแห่งนี้เพื่อพักทัพ
รอยพระบาทแรกอยู่ที่วัดคงคาเลียบ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
วัดคงคาเลียบเนี่ย เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิม เป็นวัดมานานเป็นวัด สี่ร้อย กว่าปีบ้างร้างบ้างตามยุคตามสมัยรู้กันร้างมาพักหนึ่งตอนนั้นพระสิริรองเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งพระมาอยู่วัดร้างต่างๆเพราะว่าวัดสะเรียงจะมีสามเณรเป็นจำนวนมากแล้วก็พาสามเณรมาอยู่ซึ่งตอนนั้นวัดวัดนี้ก็ก็ไม่มีพระอยู่ก็ส่งพระเณรมาอยู่ จนบูรณะกลับคืนมาเป็นวัดที่มีพระวัดคงคาเลียบตำนานเล่ากันว่าเป็นวัดที่หลวงปู่ทวดเดินทางมาจากวัด เสมาเมือง ไปกราบลาครูบาอาจารย์ที่วัดวังตะวันตกแล้วมาลงเรือที่ท่าน้ำวัดคงคาเลียบเพื่อไปเรียนต่อที่อโยธยา ก่อนที่จะไปเหยียบน้ำที่ทะเลจืดแถวๆขนอมก็คือมาลงเรือที่นี่ หลังจากที่พระองค์กรีธาทัพ จากเมืองแกลงจากจันทบุรีคือหรือว่าจากจันทบูรณ์มานะ มาแล้วมาถูกพายุที่เพชรบุรีพระองค์ท่าน ตั้งศาลเพียงตาพายุก็สงบทันที จึงกรีธาทัพต่อ ตั้งใจที่จะมาขึ้นที่ท่าศาลาแต่ว่าเจ้าเมืองนครก็คือเจ้านครหนูในขณะนั้นได้ยกทัพหน้าของเมืองนครไปดัก บ้านหน้าทัพรอยต่อท่าศาลาตรงนั้น ถ้าบ้านหน้าทัพก็คือมาจากทัพหน้าของเมืองนครนั่นเองหน้าทัพก็คือทัพหน้าของเมืองนคร พระองค์ท่านทรงทราบว่า เมืองนครได้ยกทัพหน้ามาดัก พระองค์ก็เบี่ยงเรือหลบเบี่ยงเบี่ยงไม่ไม่เอาไม่ไม่เข้าไม่เข้าฝั่งก็เบี่ยงเรือ มาเข้าปากอ่าวปากพญา เข้ามาทางลำคลองของท่าซักเนี่ยคลองท่าซักตรงนี้ก็เรียกเพราะในตำนานว่าคลองท่าซักท่าน้ำท่าซักเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกว้างมากเรือสำเภาสวนกันได้ แล้วก็เป็นท่าน้ำที่ไปออกปากอ่าวปากพญา ท่าน้ำเอ่อเป็นปากอ่าวที่ระดับเจ้าขุนมูลนายใช้ แต่ปากนครก็คือประชาชนคนทั่วไป แล้วก็เป็นวัดที่เป็นปากอ่าวหรือว่าเป็นคลองที่สมเด็จพระเจ้าตากสินกรีธาทัพมาตีหัวเมืองนครในปี สองพันสามร้อยสิบสอง ซึ่ง เดินทางมาถึงเมืองนครในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนมาถึง วัดคงคาเลียบแห่งนี้ ด้วยความที่ว่าใช้เวลาเดินทางหนึ่งเดือนพอดี ก็กลัวทหาร อ่อนล้าการจะเข้าตีเมืองความแข็งแรงความเข้มแข็งมันต้องต้องพร้อม ก็เลยหยุดพักทัพ
เรือประทับของพระองค์ล่มอยู่ใน วัดคงคาเลียบแห่งนั้น
พอถามคนเก่าแก่ประมาณอายุเป็นร้อยนะก็บอกว่าตรงนี้จะมีศาลาอยู่หลังหนึ่งแล้วก็มีพระอยู่สามองค์ข้างในศาลาหลังนั้นเขาเรียกว่าหลวงพ่อทันใจ เป็นพระปูนปูนปั้นสามขนาด ลดหลั่นกันไป ตำนานเล่าว่า เป็นพระที่สมเด็จพระเจ้าตาก ปั้นเอง เพื่อ เป็นขวัญทหารก่อนจะออกศึก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าพระองค์พักที่นี่ นาน ตำนานยังเล่าต่ออีกว่า ในขณะพักทัพอยู่ที่นี่พระองค์ทรงสนานน้ำ ทรงสุผ้า ที่ท่าน้ำแห่งนี้ ก่อนที่จะไปกรีธาทัพต่อทางชลมารค ไปขึ้นที่วัดท่าโพในพงศาวดารจารึกไว้ ซึ่งในขณะนั้นเจ้านครหนูก็ได้เอาช้างพลายเพชรไปผูกไว้ในวัดท่าโพพร้อมนายทหารเท้าช้างก่อนตัวเองจะและครอบครัวจะหลบหนีไปพึ่ง เจ้านครสงขลา
ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
วันนี้แม้ร่องรอยทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในบางช่วงบางตอนอาจลบเลือนไปตามกาลเวลาที่เนิ่นนานหรือเรื่องเล่าประวัติศาสตร์พระองค์ท่านบางช่วงบางตอนอาจตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราได้รับรู้พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมหาราชผู้กอบกู้ชาติกอบกู้พระพุทธศาสนาและกอบกู้ศิลปะวัฒนธรรมให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองก็ยังหลอมรวมหัวใจคนไทยทุกดวงให้สมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวด้วยใจรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างมิแปรเปลี่ยนค่ะ
ผมอยากมาตามรอยวัดหอไตรหรือหอไตรในอดีตนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าถ้าใครศึกษาเรื่องประวัติของกรุงธนบุรีหรือประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็จะพบว่าคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นไม่ใช่การกู้ชาติบ้านเมืองอย่างเดียว ท่านกู้พระพุทธศาสนาด้วยพระเจ้าตากเมื่อกอบกู้ชาติบ้านเมืองได้แล้วก็ให้มาอัญเชิญ พระไตรปิฎกเนี่ยจากวัดหอไตร ไปคัดลอกที่กรุงธนบุรี เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจากที่เคยเป็นวัดหอไตรก็กลายเป็นวัดร้างนะครับต่อมาก็ก็เป็นที่สาธารณะหรือเป็นที่ราชการ รัฐบาลก็เลยมาตั้งเป็นวิทยาลัย ศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อเนี่ยที่เป็นคนเก่าคนแก่เป็นผู้นำชุมชนเนี่ยพาไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าผู้จัดการกองทุนไม่ได้โมเมไม่ได้พูดเอาเองนะอยากให้ฟังจากปากของผู้นำชุมชนที่นี่เลย
อืม
ตำนานวัดหอไตรตอนพ่อเด็กๆอ่ะ
อืม
เขาเล่าว่าผันเปลือง
กับที่ผมจำได้นะครับคือว่า จะมีพระมีพระประจำวัดองค์หนึ่งครับ คือว่าอยู่ที่โคนโพ โคนโพเดียวรวดไรเนี่ยที่ผมจำได้นะครับ
โคนโพโคนต้นโพ
กับโคนโพ โคนต้นโพนะครับอยู่ในใต้โคนต้นโพแล้วก็มีซาอยู่ซารวดไรนะครับ
แต่เดิมอะค่ะพื้นที่วัดหอไตรนี่มีเยอะขนาดไหนอะคะ
ประมาณสิบสามไร่กว่าครับ
สิบสามไร่กว่า
ครับผม แต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เพียงเก้าไร่กว่าแล้วนั่นเอง
อันอันนั้นเป็นที่ของโรงเรียนใช่ไหมสิบสามไร่อ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ที่ของวัด
ไม่ที่ที่ของวัดนะครับ
ที่ของวัดเลย
ที่ของวัดครับแต่ที่ตั้งโรงเรียนนี่เหลืออยู่เก้าไร่นะตอนนี้
อยู่สิบเก้าเก้าไร่เก้าไร่แล้ว
อ๋อเหลือเก้าไร่
ครับ
เก้าไร
แกตัวหลังกา ที่ก็พอตอนนั้นกาอาจารย์จงรักนะครับอาจารย์จงรักมณีสุขนะครับ จะเริ่มเริ่มเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับย้ายมาจากวัดบางออกนะครับ
วัดวังตะวันออก
วัด
ครับ
วัดบางบาง
เนี่ย
วัดวังออก
จะมาตั้งซึ่งก็มีวัดอยู่วัดรางสร้างแห่งที่เหลือคือวัดรอดไส
อ่าวัดราง
วัดรอดไสเลยก็เป็นวัดรางกาวัดสวนเรื่องออก เป็นวัดรางแต่ก็วัดตาเรือ แห่งนึงก็ ซึ่งตา อาจารย์จงรักแกก็เลยเหลือก็วัดวัดไร ทีนี้ครับคือว่าแกคิดว่าจะบุกเบิกได้จะบุกเบิกให้กว้างไว้ได้ทำนั้น ซึ่งกาพอทีหลังพอรุนต่อมาค่ะที่ ส่วนเรื่องวัดส่วนเรื่องออกนะครับก็ทางกลุ่มที่เลยครับ กับ
อืมอืม
ก็แต่ก็ทางที่ท่าเรือก็วิทยาลัย
นาฏศิลป์นาฏศิลป์
นาฏศิลป์กับนั้นนะครับแต่วันนั้นหลังจากนี้พี่
อืมอืมอืม
ครับ
พอทีนี้ตั้งก่อนตั้งมาก่อน
ใครพอรู้ไหมว่าพระไตรปิฎกฉบับนั้นตอนนี้อยู่ไหน
เท่าที่ผมพอพอได้ฟังได้เอ่อสืบคนน่าจะอยู่วัดอิน วัดอินเอ่อที่บางยี่เรือ
วัดอินทารามวัดอินทาราม
ครับครับที่สมเด็จก็ไปไป
ครับครับที่นั้น
ไปสร้างไว้
ครับวัดบางยี่เรือใต้
ครับ เท่าที่พอรู้ข่าวล่างว่าน่าจะเป็นลักษณะสมุดไทย สมุดไทยข้าว
อืม
ตั้งแต่
น้อง
เอ่อ เรื่องเล่าที่ว่าที่ว่าตอนมาอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับก็คือนำพระพุทธรูปมาแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ
อืม
ตอนที่มามาอัญเชิญนั้นอัญเชิญพระไตรปิฎกไปนั้นไม่ใช่แหน่งๆมาเอาไปเลย ต้องมีการเรียกว่าบวงสรวงสิ่งที่ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่ดูแลที่นี่นะครับ
อืม
ดูแลรักษาพระไตรปิฎกไว้ก็เลยมีการต้องทำพิธีกัน
อืม
ตั้งแต่เท่าที่ทราบทุกคนก็อยู่มุมนั้นนะครับ <laughs> ประรำพิธี
ตรงนี้ฮะ
ตรงตรงตรงด้านข้างไปที่ว่าศูนย์การเรียนรู้ครับอยู่ด้านด้าน
ข้างหน้านี่ โอเค
อื
อืม
ม
ทำพระรำพิธีนะ ที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญอยู่ที่มีอีกก็คือบ่อน้ำที่ด้านหลังเรา มันจะเป็นบ่อน้ำที่ใช้สำหรับการทำพิธีพิพัฒน์สัตยาหนึ่งในเจ็ดบ่อ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลักฐานในพงศาวดารนะคะก็ยืนยันว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับจากเมืองนครเนี่ยก็ประทับด้วยเรือร้อยลำเศษในเรือลำนั้นเนี่ยในเรือขบวนนั้นนะคะก็มีสมเด็จพระสังฆราชศรีมีพระไตรปิฎกและก็มีช่างต่างๆนะคะที่บูรณะวัดพระมหาธาตุนำไปกรุงธนบุรีหลังจาก แล้วที่สำคัญนะคะ ในพงศาวดารจารึกไว้ว่าพระองค์เสด็จ ออกจากเมืองนครศรีธรรมราชก็คือเดือนมีนาคมพศสองสามหนึ่งสามนะคะ งั้นรวมระยะเวลาที่พระองค์เสด็จมาที่นี่คือ เจ็ดเดือนเศษรวมการเดินทางทั้งหมดนะคะเออนี่จึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์วางรากฐานให้กับ ชาวเมืองนครศรีธรรมราชมาก ด้วยด้วยความจงรักภักดีของพระองค์แล้วก็ที่ที่อาณาประชาราษฎร์มีให้ก็ยังมีการ มีหลักฐานในพื้นถิ่นนะคะว่า พระชายาของพระองค์ ท่านมาปราบเมืองนครศรีธรรมราชโดยที่พระบิดาก็คือเจ้านครหนูคืออดีตเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยได้ ได้มอบลูกสาวให้ถึง ถึงสามท่าน ธิดาองค์เล็กก็คือเจ้าจอมปรางต่อมาท่านก็ให้มาอยู่ที่เมืองนครแล้วก็มีมีพระราชโอรสก็คือ เจ้านครศรีธรรมราชน้อยนะคะในยุคต้น กรุงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วที่นี่ก็เลยมีลูกหลานสายพระโลหิตนะคะ ตระกูลณนครที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ด้วย หลักฐานที่ปรากฏนะคะว่า หลังจากพระองค์เสด็จกลับจาก เมืองนครศรีธรรมราชแล้วพระองค์ก็จะบันทึกในพระราชพงศาวดารว่าในปีสองสามหนึ่งสามพระองค์ก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดทั่วสังฆมณฑลในอาณาจักรกรุงธนบุรีทั้งหมดจากช่างที่พระองค์ นำไปจากนี้แต่ว่าก็มีช่างจากจากเมืองต่างๆนะคะที่เข้ามาด้วย แล้วก็นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะคะ
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
และด้วยพระบารมีแผ่ไพศาลนะคะในตำนานของวัดพระมหาธาตุได้บันทึกตรงกับ พงศาวดารนะคะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงมาบูรณะวัดพระมหาธาตุนะคะ ตามตามหลักฐานนะคะที่ปรากฏมาแต่ เมื่อ แต่โบราณนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็มีปรากฏหลักฐานว่าก็จะได้รับเ, เรียกกันว่าทางเดินจงกรมพระเจ้าตากสิน พระองค์ศรัทธามุ่งมั่นใน ในสถาบันพุทธศาสนาอย่างยิ่งนะคะ และก็พระองค์ได้มาบูรณะ วิหารทับเกษตรแห่งนี้ด้วย และอีกหลายๆที่ในวัดพระมหาธาตุแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่พระองค์มาบูรณะวัดพระมหาธาตุจริงๆก็มีอยู่อยู่หลายหลายอาคารนะคะแต่ว่าในสมัยโบราณการบันทึกสั้นๆอาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือพระองค์ได้รวบรวม เอ่อก็เรียกง่ายๆเป็นเป็นกุศโลบายและด้วยบุญบารมีพระองค์การที่ได้มาบูรณะวัดพระมหาธาตุ เอ่อเท่ากับพระองค์ได้รวบรวมฝีมือช่างสาขาต่างๆหรือเรียกง่ายๆว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของช่างสิบหมู่ก็เลยก็ว่าได้หลังจากเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยเราสูญเสียช่างไปทั้งหมด ส่วนหนึ่งก็มาจากนครศรีธรรมราชส่วนหนึ่งก็จากจังหวัดสงขลาแล้วก็พอพระองค์เสด็จไปก็อีกหลายๆพื้นที่ก็ทำให้จุดเริ่มต้นของช่างสิบหมู่เกิดขึ้นในยุค กรุงธนบุรีนะคะ แต่อาจจะไม่ครบสิบหมู่นะคะก็คือมาได้ครบในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการจารึกในพระราชพงศาวดารว่า ทุกวันพระนะคะพระองค์ได้นำข้าวสาร และก็แจกให้กับวณิพกยาจกทั่วสังฆมณฑลในเมืองนครศรีธรรมราชรวมทั้งพระองค์ได้ ถวายผ้าไตรแก่พระภิกษุทุกวันพระ อันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทีนี้พอเราย้อนกลับมานะคะว่าณวัดพระมหาธาตุแห่งนี้ด้วยพระองค์มีจิตเลื่อมใสศรัทธาและมาบูรณะ วัดพระมหาธาตุด้วยระหว่างนั้นเนี่ยเหตุผลพระองค์เนี่ยจากหลักฐานที่อาจารย์รวบรวมเอาไว้นะคะว่าพระองค์เสด็จมามาถึงวัดคงคาเลียบ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน ส สามหนึ่งสอง นะคะแล้วก็เสด็จออกมาจากกรุงธนบุรีเมื่อเดือนสิงหาคมแต่ในพงศาวดารไม่ได้ระบุ วันเดือนปีที่ชัดเจนนะคะ พระองค์เสด็จไปสงขลาอยู่ที่นั่นประทับที่นั่นประมาณหนึ่งเดือนที่เหลือพระองค์ประทับอยู่ที่นี่ เหตุผลหนึ่งก็คือ ตามหลักฐานตำนานพื้นถิ่นนะคะของวัดคงคาเลียบเรือประทับของพระองค์ล่มอยู่ใน วัดคงคาเลียบแห่งนั้นนะคะและมีการกู้ซากเรือพระองค์ขึ้นมาตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะแล้วก็ด้วยเหตุนี้นะคะก็คือในในหลักฐานนะคะทั้งในพงศาวดารและก็หลักฐานในพื้นถิ่นเนี่ยบอกว่ามีการ ต่อเรือนะคะถวายพระองค์ร้อยกว่าลำ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พระองค์มาที่นี่พระองค์ก็ได้มีโอกาสเจอกับ พระภิกษุศรีนะคะซึ่ง ซึ่ง เชื่อกันว่าพระองค์เคยเจอพระภิกษุศรีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็พระองค์มาเจอที่นี่
หลังจากปราบ เมืองนครศรีธรรมราชได้แล้ว ด้วยความอุตสาหะด้วยวิริยะด้วยพระราชศรัทธาในส่วนของสมเด็จพระเจ้าตากสินต่อพระพุทธศาสนาก็สืบค้นว่าพระอาจารย์ของท่านเนี่ยก็คือสมเด็จพระสังฆราชศรีหรือพระศรีในสมัยนั้นได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าตอท่านก็เลยมานมัสการสมเด็จพระสังฆราชศรีหรือพระศรีในสมัยนั้นซึ่งท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยขึ้นไปเพื่อที่จะฟื้นฟูศาสนจักรก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยให้เกิดขึ้นในกรุงธนบุรีพระพุทธศาสนาที่มีเป็นตำรับตำราในสมัยอยุธยานั้นได้โดนทำลายด้วยการเผาไปหมดแล้วเป็นสัดส่วนใหญ่ มีเหลือไว้ก็เป็นฉบับนครศรีธรรมราชที่มีความชัดเจนไม่ได้มีความเสียหายจากภัยสงครามท่านก็เลยนิมนต์อาจารย์ของท่านจากวัดป่าตอนี่แหละโยมไป เรียบเรียงเพื่อที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา หลังจากนั้น ปีพศสองสามหนึ่งสามก็ได้นิมนต์พระศรีขึ้นไปเพื่อที่จะสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สองของกรุงธนบุรี เมื่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ปราบดาภิเษกก็ได้สถาปนาสมเด็จพระสังฆราชศรีองค์ดังกล่าวขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
พระองค์ที่สองแห่งอาณาจักรกรุงธนบุรีนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจ ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ นอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่ทราบกันด้วยนะคะว่าพระอัฐิของพระภิกษุศรีส่วนหนึ่งได้มีการ นำมาประดิษฐานที่เมืองนครศรีธรรมราชด้วย นะคะแล้วนอกจากนี้ในระหว่างที่พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์และอยู่ที่เมืองประทับอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชนะคะหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ พระไตรปิฎกนะคะก็สูญหายไปนะคะก็ท่านก็เลยเห็นความสำคัญที่จะกอบกู้พระศาสนาคือพระไตรปิฎกเป็นเรื่องสำคัญพระองค์ก็เลยได้ยืมพระไตรปิฎกจากวัดหอไตรของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อนำไปคัดลอกณอาณาจักรกรุงธนบุรี
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม